ลุงต้องพูดเอกสกลและศิริอุดมอย่างเดียวครับ
ครับตอนนี้ก็เปลี่ยนมือนะครับ
คุณพูดเองก็ได้นะเดี๋ยวผมทำให้พูด
จากคุณลุง
ลบ
เปลี่ยนให้
ผมพูดถามดูไอ้พวกพับเครื่องทำอะไรแล้วก็ถามตลอดเลยเพราะมันจะมาทันทีเลย
คุณลุงคนหนึ่งทำนะครับผมจำชื่อไม่ได้ต้องขออภัยนะครับ
ปึ๊บ
เอกสกล
พูด ขอดูอะไร ต้องพูดไวๆด้วยไม่งั้นมันจะตัดก่อนนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมทำได้
ก็พูดให้ดูจะดักจะดูเลยนะ
เดี๋ยว
จะดูรูปตัวเองจะเป็นไงเนาะ
อาจารย์ก็เข้าไปแล้วก็กดกระดิ่งสองตัวไปเลย
เอกสกลเลิศศิริอุดม มันยังไม่
ต้องบอกขอดูเลย
พิมพ์เอาเลยดีกว่า
เอาพิมพ์ก็ได้พิมพ์ก็ได้พิมพ์อยากจะดูรูปตัวเองก็ไม่เคยเห็น
ง่าย
<laughs> ได้เลยได้เลยได้เลย
หล่อไหมใช่ไหม
นะครับ
เห็นรูปตัวเองเนี่ยไม่อยากมองเท่าไหร่อ่ะ
นี่ครับ เข้าไปในนี้จะเห็นช่องผมเลยครับ
เข้าอะไร
ช่องผมทั้งนั้นเลยครับ
คุณเข้าอะไรของคุณทั้งนั้นเลยเหรอ
ครับผม
อาจารย์เดี๋ยวทำให้ก่อน
ดีแล้วดีแล้วเข้าอะไรมา
เอาแล้วใช่ไหม
ดูรูปผมได้ดู
ครับ
ผมที่เนี่ย
เดี๋ยวแป๊บติดตามเดี๋ยวผมทำไว้เลย
ลุงก็ไปกดไลค์ ก็แชร์ไปให้เพื่อนก็ได้
ครับ
เขาก็จะกดไลค์อีกเขาสนใจเขาก็มาเรียนกับลุงเลยครับเนี่ย
มันจะส่งไปพิจิตรครับ
ลุงจะกลายเป็นวิทยากรให้ต่อไป นี่จะบอกให้ทำอย่างนี้
ส่งไปพิจิตรเลยพิจิตรพิษณุโลกครับ
ต่อไปนี้พออาจารย์ก็ทำคลิปไปลงคุณลุงมันจะเด้งที่เครื่องปุ้งเลย
ใช่แล้วพอเนาะ ดึง
ทำอะไรนะเดี๋ยว
เวลาอาจารย์เขาลงคลิปอะไรมันจะเด้งที่เครื่องเลย
เด้งขึ้นเลย
เด้ง
ไม่ตอนนี้ก็ดูของผมเมื่อกี้
ไม่เป็นไรครับ
อ๋อผมกำลังโหลด
นี่
ถ้า
อยู่
กำลังโหลด
เรา
รอแป๊บรอแป๊บกำลังโหลด
เรียงเส้นไม่ตรงทีแรกมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ
ผมกำลังโหลดลงเครื่องอาจารย์อยู่รอแป๊บนึง
ไม่เป็นไรอันแรกขอแทงให้ถูกเส้น
ใช่ใช่
ให้ถูกลายแค่นั้นแหละ
ใช่
ครับครับ
ต่อไปเดี๋ยวเราก็ต้อง ให้มันดีกว่า
เนี่ยมันเริ่มเป็นไม้กวาดละ
เดี๋ยวอีกหน่อยพออาจารย์เขา
อันนี้
นั่นมันจะเด้งเข้าเครื่องเลย
ตัวสำคัญก็คือเราต้องทำเส้นนี้ให้มันตรงนะพอเนาะ
ใช่พออาจารย์เขาต่อไปอาจารย์ไลฟ์สดได้ คุณลุงเข้าไปดูสามารถพิมพ์คอมเมนต์ได้เลย
ถ้ามันหงิกงอๆเงี้ยมัน
สอบถามได้
จะดูไม่สวย แต่ถ้าเรารีดเส้นได้ตรงเนาะต้มเส้นได้ตรงแล้วนี่จบเลย แล้วก็
โอ้เลย
เข้าเงี้ย
ผมก็น้องใหม่นะยังเล่นเอฟเฟกต์อะไรไม่ค่อยเก่ง
สอบเล็กๆเข้าเลย
พอทำได้อยู่ คุณลุงก็ไปช่วยแชร์ให้เขากดติดตามอาจารย์อ่ะ อันนี้ผมกดติดตามแม่คุณลุงหมดแล้วของอาจารย์
ของอาจารย์เนาะ
เดี๋ยวรอแป๊บนะผมกำลังโหลดอยู่
สุดยอดเลยนะผมอยากจะดูรูปตัวเองไม่เคยเห็น
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ไม่เห็นรูปตัวเองแล้วบอกโอ้ยเป็นผู้สาวกูไปเอาแล้วกัน
<laughs>
ให้ลองสอน
นะไม่ใช่ผู้สาวแล้วนะแม่ไม้แม่ล้างอะไรนะ
มันแน่น ตอนนี้คุณลุงจะออกไปทั่วประเทศทั่วโลกเลย
ทั่วโลกเลย
ใช่ครับใช่ใช่
คนเห็นลุงแล้วลุงไผ่เฮ้ย
โอ้ตายแล้ว
<laughs>
ได้ไงวะเนี่ย
ญาติที่บ้านเห็นแล้วก็มันก็ต้องโทรถามเลยทีนี้
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไร
บอกช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเพราะว่าถ้าอาจารย์ได้1,000คนติดตามเนี่ยมันสามารถไลฟ์สดได้
ว่าญาติ แถว
ครับ ถ้าไม่งั้นจะได้ดูแต่คลิป
อ๋อ
ค่อยๆสอนอะไร
เพราะเดี๋ยวพออาจารย์ก็มีองค์ความรู้ตัวใหม่มาเนี่ยอาจารย์ก็นั่งไลฟ์สดไปแล้วก็สามารถเรียนรู้ตามเลย
ก็นั่ง เรียนรู้ได้เลย
ใช่
แต่ว่าเดี๋ยว
ไม่ต้องวิ่งมาถึงนี่
เข้าไปถึงไหนแล้ว
แค่ช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้อาจารย์นั่นน่ะ
ไป ถึงพิจิตรนครสวรรค์นะครับ ของ
เนี่ยแบบนี้
สิริชัยเขาก็ไปแถวกรุงเทพเลย
ไปเรื่อยๆครับ
ไม่ต้องดึงแรง
ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เข้าครับ ด้ามแรกได้ขนาดนี้ถือว่าเก่งแล้ว เดี๋ยว เส้นมันไม่พอเราค่อยเติมครับเราเพิ่มได้
อะไรอยากรู้วิธีเสริมเส้นด้วยแล้วก็วิธีต่
ต่อเส้น
อเชือก
ครับ นี่แหละเทคนิคพวกนี้แหละคนในที่พวกเราไปแล้วมันไม่รู้
อันนี้แหละมัน สำ คัญมากเลย
ครับเราไม่รู้ พอเราไม่รู้แล้วมันก็ ไปไม่เป็นได้ขนาดนี้
เดี๋ยวมองเห็นดูข้างนอกนี่ผมไม่รู้จักไม่เคยเห็นทำก็ไม่รู้แล้ว เอ๊ะเขาทำได้ไงเขาถากเป็นลายได้ไง
ที่ผมลงไปใน YouTube อะคือเอาแบบ ตัวเนื้อให้ดู
เนื้อเลยเนาะ
แต่รายละเอียดเนี่ยมันต้องมาเรียนรู้อะครับ ต่อไปนี่เห็นเส้นนี่โอ้ยเก็บ <laughs> เสียดายเลยนะ
เก็บหมดเลย ที่ได้เนาะ
เสียดายนะครับ
มันทำสั้นได้หมดเลย
ได้ครับ เสียดาย เดี๋ยวส่งรูปไปให้ ป้าปรินดาดูครับ นี่ชัดเจนนะพ่อนะ
ครับ
สอนจริงนะ ปฏิบัติจริงนะ
สอนจริงเห็นจริงปฏิบัติจริง
จากที่ไม่รู้อะไรเลย
ครับ
จากที่ไม่รู้อะไรเลย คือถ้าเรารู้แล้วนี่นะลุงอำไพ
ครับผม
เราจะเห็นโอกาสอาชีพเลยนะครับ
ครับ
ผมถึงบอกว่าไม่ต้องกลัวครับว่าไม่ได้ขาย กลัวแต่ว่าทำไม่ได้เลยนะ ทำผลิตให้เขาไม่ได้เลยนะ สั้นแล้วเนาะเดี๋ยวจะได้ต่อ เนี่ยไอ้พวกขวดสีนี่ก็เก็บมารีดไว้นะลุง
ครับ
เอาไว้สาร
เนี่ยนะ
ขวดนี้มันหายากนะนี่
ต้องเอาขวดสีนี้เนาะ
ครับหายาก ลุงเห็นที่ไหนลุงเก็บมาบ้านเลย
เอา
เก็บมาไว้เลย นี่เอาเป็นตัวเส้นใหญ่นะเส้นใหญ่สุดเลย
แม่นึกว่าเข้าช่องตัวเองไม่ได้จนเดียว ออกไปเข้ารหัสอาจารย์ลืมรหัสตัวเอง
ผมก็ลืมนะไอ้รหัสที่ว่านี่ นานๆผมจึงมัน โอ้ตายแล้วลืมรหัสตัวเอง
จานมันสั้นไปแล้ว
ครับเดี๋ยวผมต่อครับ เห็นไหมครับก็ ลายสวยเห็นไหม
อ๋อ
แต่ถ้าเรามีมือดีหน่อยดึงก็โอเคละ
นะครับคุณลุงประสิทธิ์ใช่ไหม
ลุงสุนชิดชัยครับสิริชัยครับ
เออใช่ใช่โอ้ผมก็ลืมชื่อ
ไม่เป็นไรเปลี่ยนชื่อให้ผมก็ได้
<laughs> นะครับคุณลุงทำลายได้สวยเลยนะครับนี่นะฮะ
โชว์เลยครับนี่โชว์
ลายโชว์ลายหน่อยคุณลุง
เลยครับลุง
นี่นะครับ นะครับ ใช้ได้แล้วครับใช้ได้แล้วครับ
เดี๋ยวเห็นตัวเองใน YouTube แน่นอน
<laughs> กำลังโหลดครับกำลังโหลดเดี๋ยวจะได้เห็นครับ
นี่ผมขอร้องให้ คุณอ้อลงมาเลยนะวันนี้บอก มาหน่อยมา จะได้เห็นรูปแบบ
ได้ความรู้ไปด้วย
ใช่
ลุงอย่าลืมนะ บอกพี่บอกน้องด้วยช่วยกดติดตามให้อาจารย์หน่อย
เมื่อไหร่ผมจะกด ไปโน่นน่ะไปถึงนครสวรรค์พิษณุโลกพิจิตรหมดเลยนะผม
ครับ เพราะว่าให้อาจารย์ได้ 1,000 ผู้ติดตามขึ้นอ่ะ
เดี๋ยวจะให้เขา
จะได้ไลฟ์สดได้ต่อไปก็อาจารย์ก็นั่งอยู่บ้านลูกศิษย์ก็ไลฟ์สด ถามได้เลยคอมเมนต์ถามได้
ผมขนาดยังไม่ไลฟ์เลยนะอ๋อ
ฮะ
คนก็จะโทรมาอย่างนี้แหละ
ครับ
อยากสนใจเครื่องมือเนี่ยแหละครับสนใจเครื่องมือสนใจ
ครับ
ไม่น่าจะเยอะเนาะ ก็เสร็จแล้ว
โอ้ต้องยกมือให้คุณลุงนะครับสองท่านนะครับ
ครับ
มา
นี่อายุ
ผมลืมชื่ออีกแล้ว
อำไพกับ
ลุงอำไพ
คุณลุงอำไพกับคุณลุง
สิริชัย
สิริชัยนะครับมาจากนครพนมนั้น
ไม่เป็นไรเราเปลี่ยนให้ก็ได้
<laughs> ต้องยอมรับครับว่าสุดยอดเลยจริงๆ
มาจากนครพนมนะ
นะ
ขี่รถเบนซ์มาเลยนะ
อายุมากพวกนี้ยังมาเรียนรู้นะครับ
ขี่รถเบนซ์มานะไม่ธรรมดานะ
นี่นะ อย่าคิดว่าอายุมากแล้วไม่ทำไม่ได้นะครับ
ปล่อยเลยครับ
ถ้าเราบอกว่าทำไม่ได้มันก็ทำไม่ได้ครับแต่ถ้าเราบอกว่า ทำได้แล้วลงมือทำหัดทำมันก็สามารถทำได้นะครับนะ
ก็เราก็เก็บเลยเนาะเก็บ
องค์ความรู้เยอะแยะนะครับผมจากอาจารย์เอกสกลนะครับ
ให้มันสั้นที่สุด
เก็บอย่างนั้นเลยเหรอ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ไม่ต้องม้วนต่อ
ไม่ต้องม้วนต่อ
ติดตาม
อ๋อ
Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้อาจารย์ได้ทำคลิปดีๆ
นี่เพราะว่า ผมจะเอา ตัวนี้
ให้กับพวกเราได้ไปเรียนรู้ไปต่อยอดนะครับ
มาต่อครับ
ในธุรกิจของท่านมีหลายตัวนะครับนะฮะ
ต่อก็ต่อแล้วก็เอามาเข้าลาย
ก็สามารถติดต่อ นะครับ
ตัวนี้ครับ
อืม
ตามเบอร์โทรแล้วก็ลิงก์
นี่นะ เข้าเหมือนกันเลยนะ
เข้าเหมือนกัน
เบอร์โทรแล้วก็
อาจจะเอาไว้ข้างล่างสักหน่อยครับ
ไลน์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับผมนะ
เข้าลายนี้เลย เข้าลายเดียวกันเลย
ก็ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ